Hello guys, how's it going today?
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทบทวนกันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ ปิดเทอมมานานมากครูหวังว่าเด็กๆ คงมีความสุขและสบายดีอยู่นะคะครูบิวคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรเอ่ย
Today we learn about prepositions of times.
วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำบุพบทบอกเวลานะคะเด็กๆ
ซึ่งคำบุพบทบอกเวลานั้นก็จะมี in, on, at นักเรียนพร้อมหรือยังคะ Are you ready?
พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
Let's go!
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูบิวจะพานักเรียนมาเรียนเรื่อง หลักการใช้คำบุพบทบอกเวลา หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า prepositions of time in on at เรามาเริ่มกันที่การใช้ in กันก่อนนะคะ in ใช้ในการบอกเดือนเช่น in January in February in March ยกตัวอย่างประโยคนะคะ I will go to America in September. ฉันจะไปประเทศอเมริกาในเดือนกันยายน ต่อมา in ใช้ในการบอกปี เช่น in 1999 in 2008 ยกตัวอย่างประโยคค่ะ I was born in 1995 ฉันเกิดในปีคริสตศักราช 1995 In ใช้ในการบอกฤดูกาล เช่น in summer in spring in autumn มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ They always go to Japan in winter. พวกเขาไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงฤดูหนาว การใช้ in ในการบอกช่วงเวลาของวัน เช่น in the morning in the afternoon in the evening มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ We sometimes get sleepy in the afternoon. พวกเรามักจะง่วงนอนในช่วงเวลากลางวัน ต่อมาการใช้ on นะคะ on ใช้บอกวันในสัปดาห์ เช่น on Sunday on Monday on Tuesday on Wednesday ตัวอย่างประโยคค่ะ My mother doesn't go to work on Sunday. แม่ของฉันไม่ได้ไปทำงานในวันอาทิตย์ On ใช้ในการบอกวันที่เช่น first, second, third, fourth, fifth ยกตัวอย่างประโยคเช่น Father's Day is on December 5th วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ 5 เดือนธันวาคม สังเกตไหมคะนักเรียนว่าประโยคนี้มีคำว่า December แปลว่าเดือนธันวาคม แล้วทำไมครูบิวถึงใช้ on ล่ะ ทำไมถึงไม่ใช้ in ก็เพราะว่าในประโยคนี้มีวันที่นั่นเองค่ะ อย่าจำสับสนนะคะนักเรียน การใช้ on ในการบอกช่วงเวลาในวันนั้นๆ เช่น On Wednesday morning I have to go to market. ในเช้าวันพุธฉันต้องไปตลาด สังเกตไหมคะว่าครูบิวใช้ on อีกแล้ว เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่ามีคำว่า Wednesday ที่แปลว่าวันไงคะ อย่าลืมค่ะนักเรียนห้ามจำสับสนเด็ดขาด ต่อมาการใช้ on ในการบอกวันสำคัญหรือเทศกาลต่างๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น on Christmas Day, on Father's Day, on Chinese New Year Day, on New Year's Day ยกตัวอย่างประโยคนะคะ My family get together on Christmas Day. ครอบครัวของฉันจะอยู่ด้วยกันในวันคริสต์มาส สุดท้ายการใช้ at at ใช้บอกเวลาตามเข็มนาฬิกา เช่น at 9 o'clock, at 10 o'clock, at 12 o'clock ยกตัวอย่างประโยคนะคะ I always get up at 6 o'clock. ฉันตื่นนอนในตอน 6 โมงเช้า ต่อมาการใช้ at เพื่อบอกเวลาเฉพาะเจาะจง เช่น at lunch time, at dinner time ยกตัวอย่างประโยคนะคะ My sister waits home at dinner time. พี่สาวของฉันต้องกลับบ้านในตอนทานข้าวเย็น
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนง่ายใช่ไหม ถ้าง่ายนักเรียนหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่บ่อยๆนะคะ วันนี้ครูบิวมีคำศัพท์เกี่ยวกับโควิด -19 ที่นักเรียนคุ้นหูมาฝากค่ะ Number one, mask.
หน้ากาก
Two, face shield.
หน้ากากกันฝุ่นละอองฝอย
Three, hand gel.
เจลล้างมือ
Four, fake news.
ข่าวปลอม
And the last one, social distancing.
การเว้นระยะห่างทางสังคม
ครั้งหน้าครูบิวกับครูจุ๋มจะมีทริคการสอนภาษาอังกฤษสนุกๆมาฝากนักเรียนในเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามต่อในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ see you again.